โอเค ต่อกันเลยครับแหม แม่ทำมา สองสาม วัน รายการพูดคุยไปเรื่อยก็ รถธรรมดาสองหนึ่งหนึ่งก็เพิ่งออกไปสดๆร้อนๆนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะเน้นไปที่เรื่องรถไฟนะครับ ไอ้คำว่าเน้นเนี่ยคืออาจจะพูดเยอะพูดมากพูดน้อยนะครับเนาะคือรถไฟเนี่ย นะครับ เราต้องยอมรับว่าในสมัยก่อนเนี่ยเราไม่มีรถไฟ เราไม่มีมอเตอร์ไซค์นะครับสมัยก่อนเราใช้เดินนะครับสมัยนี้เนี่ยมันสบายนะครับมันสบายตรงที่ว่าเทคโนโลยีต่างๆเข้ามาเยอะกันทั้งนั้น นะครับเข้ามาเยอะหมดเลยนะครับทำให้มีรถไฟ มี มอเตอร์ไซค์รถเก๋งรถกระบะที่เราเห็นกันในปัจจุบันนะครับซึ่งสมัยก่อนมันไม่มีมันใช้เดินนะครับนะ รถไฟสมัยก่อนเนี่ยนะครับนะ ตอนแรกเนี่ยมันไม่ได้เหมือนปัจจุบันก็คือ ตัวตู้โดยสารเนี่ยมันไม่ได้เป็นแบบสีชมพูในปัจจุบันคือมันเคยเป็นสีน้ำเงินมาก่อนก่อนที่จะเป็นสีชมพูลายเหลืองอะไรก็ว่าไป นะครับเนาะ แล้วก็อย่างรถนอนเนี่ยนะครับรุ่นเก่านะครับนะที่เป็นสีม่วงเนี่ยแต่ก่อนก็เคยเหมือนออกเป็นสีขาวๆนะครับนะก่อนที่จะเป็นสีม่วงในปัจจุบันม่วงลายชมพูเนาะนะครับ โอเคเสริมเนื่องจากเมื่อวันที่สิบเก้าที่ผ่านมานะครับนะที่รถเร็วหนึ่งศูนย์เก้าเนี่ยไปชนรถบรรทุกที่เอ่อทางไป เอ่อวัดคลองคางนะครับอยู่ที่คลองสำพึงอำเภอชุมตำบลพันลานอำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์ซึ่งบ้านผมเองนะครับนะซึ่งเป็นบ้านผมเองก็คือ ไม่ใช่บ้านผมขออภัยนะครับเป็นบ้านของเพื่อนรุ่นน้องนะครับเนาะเป็นบ้านของรุ่นน้องผมเองนะครับนะแล้วพอหลังจากที่เกิดเหตุการณ์นั้นเสร็จสับก็ โหถ้าใครดูคลิปวันเสาร์นะช้ากันบานอะ ดักถ่ายทั้งวันเลยผมอะนะครับถ่ายทั้งวัน นะครับนะถ้าใครไม่ดูก็ไปหาดูเลย นะครับนะ แล้วก็ หลังจากที่เกิดเหตุการณ์นั้นนะครับมันก็ยังมีเหตุการณ์อีกนะครับก็คือ เอ่ออย่างเมื่อวันก่อนเนี่ยถ้าใครดูช่องพี่ สุร พภามั้งถ้าอ่านชื่อผิดขออภัยสุรภาพับเสียงสวรรค์อะไรเนี่ยนะครับถ้าอ่านผิดขออภัยเนาะพี่เขาเนี่ยเป็นคนที่ขับรถหัวจักรอยู่ทางภาคภาคอีสาน แต่ว่าเหมือนเขาจะไปทุกที่ก็คือมาที่ภาคใต้ภาคตะวันออกพี่เขาก็ถ่ายคลิป นะครับทีนี้เนี่ยนะครับนะ มันก็ยังมีรถนะครับนะเป็นเขาเรียกว่ารถกระบะนะครับนะยังพยายามที่จะอ้อมนะครับก็คือตอนนั้นเนี่ย เหมือนพี่เขาเนี่ยขับรถไฟอยู่นะครับนะแล้วเหมือนคนน่ะที่ขับรถกระบะเนี่ยจะอ้อมขับฝ่าให้ได้นะครับนะ มันยังไม่พออีกหรอท่านผู้ชม มันยังไม่สะสมอีกหรอหรือว่าต้องให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีก นะครับ หรือว่ามันต้องให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกซ้ำไปซ้ำมามันถึงจะจบสักทีนะครับ เมื่อวันก่อนก็เหมือนรถบรรทุกเลยนะครับแต่มันสั้นมันไม่ได้ยาวมันมีแค่สี่ ห้า หกล้อมั้งหรือว่าแปดล้อไม่มั่นใจนะครับนะก็ยังจะพยายามที่จะฝ่าเครื่องกั้นมาให้ได้ ก็คือแบบอ่ะ ตัวรถไฟเนี่ยอ่ะสมมุติรถไฟอยู่ตรงนี้นะแล้วตรงนู้นเนี่ยนะครับตรงนู้นเป็นเครื่องกั้นนะครับ มีรถบรรทุกเนี่ยไม่ใช่สิบล้อสิบหกล้ออะไรนะนะครับแค่ไม่ถึงสิบกว่าล้อนะครับพยายามที่จะฝ่าตรงนั้นน่ะแต่มันฝ่าไม่ได้ นะครับนะเพราะฉะนั้นก็เลยถอยนะครับคนขับที่เขาขับรถไอ้บรรทุกคันนี้ก็ถอยออกมา ซึ่งถ้าถามว่าทำถูกไหมก็ทำถูกแล้วคือคุณไม่ควรใจร้อน ถ้าอ่ะเนี่ยอย่างเครื่องกั้นมันว่าง นะครับนะมันโล่งคุณสามารถขับได้ตามสบายแต่ถ้าเมื่อใดที่เครื่องกั้นมันลงแล้วนะครับนะคุณหยุดก่อนนะครับนะ ผมไม่อยากให้ใครนะครับว่าจะเป็นพขลชขหรือผู้โดยสารคนอื่นเนี่ยจะต้องมาเสียชีวิตเพราะเหตุการณ์เฮงซวยแบบนี้นะครับนะอย่างเมื่อวันที่สิบเก้าเนี่ยพขลประดิษฐ์พรหมมานะครับตอนนี้ศพตั้งเป็นกุศลอยู่ที่วัดดอนเมืองนะครับนะ ไม่รู้ว่าเผาวันไหนนะครับผมก็ ไม่ได้ไปเลยนะครับไปไม่ได้คือใจผมมาอยากไปแต่ผมไปไม่ได้ไงท่านผู้ชม นะครับอย่าไปร่วมฟังสวดพระอภิธรรมศพกับ คุณเอ่อเนี่ยงานศพของพขลประดิษฐ์พรหมมาสักครั้งหนึ่งนะครับมันเป็นเหตุการณ์ที่เศร้า ไม่ได้มีคนเดียวหรอกครับที่ตายอ่ะ แต่ก่อนมันก็มีแหละนะครับนะแต่ว่ามันอาจจะไม่ถึงขั้นแบบเหมือนพี่ประดิษฐ์พรหมมาอาจจะแค่บาดเจ็บอย่างชอคอเนี่ยช่างเครื่องเนี่ยก็แค่บาดเจ็บเล็กน้อยเท่านั้นเองเขาไม่เป็นอะไรมากและผู้โดยสารคนอื่นเนี่ยก็ไม่ค่อยเป็นอะไรมากเท่าไหร่ นะครับนะสรุปเลยนะครับนะพขลประดิษฐ์พรหมมาเสียชีวิตหนึ่งคนชอขอช่างเครื่องบาดเจ็บหนึ่งนะครับ แล้วก็ผู้โดยสารเนี่ยบาดเจ็บไปห้ารายก็รวมผู้บาดเจ็บบวกกับชอขอเนี่ยช่างเครื่องก็เป็นหกคนที่บาดเจ็บ นะครับโอ้โหเหตุการณ์นี้มันสะเทือนมากนะครับนะ ถ้าใครไม่ดูคลิป รีวิวการเดินทางไปสอบนะครับอ่ะเดี๋ยวผมพูดให้แป๊บนึงนะครับเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับนะผมเดินทางไปสอบวีเน็ตที่ในตัวเมืองนครสวรรค์มานะครับเนาะผมก็ทำคลิปรีวิวการเดินทางสั้นๆจากชุมแสงไปนครสวรรค์ค่าตั๋วเจ็ดบาทซึ่งมันก็ถูกเหมือนกันนะครับแล้วในวันนั้นนะครับเจอบพหหนึ่งหนึ่งศูนย์ห้าที่มันเป็นลายเสือนะครับนะตอนนี้ก็ถูกตัดบัญชีเรียบร้อย คำว่าตัดบัญชีคืออะไรคือไม่สามารถที่จะซ่อมแซมกลับมาได้ นะครับนะแล้วก็บสพหนึ่งศูนย์ศูนย์ห้าถ้าจำไม่ผิดนะครับนะตอนนี้ยังอยู่ที่ป่าน้ำโพ นะครับ แล้วก็ฮิตาชิสี่ห้าศูนย์แปดที่โดนชนก็อยู่ที่ป่าน้ำโพ อยู่กับหัวจาก จี เอ สี่ห้าสี่สอง และ Alstom สี่สี่หนึ่งสี่ นะครับเนาะแต่ว่าเขามีการคลุมผ้าสีดำไว้ นะครับเนาะเพื่อไม่ให้แบบ เพื่อไม่ให้คนเห็นนะแต่อย่างที่เราเห็นในรูปภาพอะโอ้โหมันสะเทือนมากนะครับนะ ตัวข้างหน้าเนี่ยไอ้ข้างหลังเนี่ยอ่ะโทษข้างหน้าเนี่ยคือยับเลยนะครับแต่ข้างหลังเนี่ยไม่เป็นอะไรมากสวยตัวข้างๆก็ยุบไปนิดหน่อย นะครับนะแต่ข้างหน้านี่โอ้โหยับเลยอ่ะ โอ้ย พอหลังจากจบเหตุการณ์นี้นะ มันก็ยังมีคนพยายามฝากเครื่องกั้นอ่ะไปดูที่ช่องพี่สุรภาพับพับเสียงสวรรค์อะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะถ้าผิดขออภัยเนาะนะครับนะไปดูที่ช่องพี่เขาได้นะครับเนาะ คือเราไม่อยากให้มันเกิดอ่ะนะครับเนาะทำไงได้อ่ะคนเรามันฝืนไม่ได้อ่ะถ้ามันเกิดแล้วคือเกิดเลย เราจะเรียกคนตายให้ฟื้นอ่ะเรายังทำไม่ได้เลยแต่บางคนมันโชคดีมันมีดวงตรงที่ว่าอ่ะ เหมือนตัวเองจะตายแต่กลับมาฟื้นได้อีกรอบเนี่ยเขาเรียกว่าปาฏิหาริย์ นะครับเนาะแต่บางคนจากไปไม่มีวันกลับมาอย่างพี่ประดิษฐ์พรหมมานะครับ ตอนนี้ดวงวิญญาณของพี่เขาคงไปสู่ภพภูมิที่ดีนะครับนะถ้าดวงวิญญาณยังไม่ไปไหนเนี่ยแสดงว่าเขามีห่วง นะครับห่วงเพื่อนห่วงครอบครัว ไม่ได้ไปแบบล่ำลากันสักคำนะครับ เขาทำงานด้วยความเต็มใจนะครับนะพอขอรอชอขอพนักงานที่อยู่บนรถเนี่ยเขาทำงานด้วยความเต็มใจถึงแม้ว่าช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาเขาอาจจะไม่ได้กลับบ้านเลยก็ตาม นะครับ เนี่ยคนกลุ่มนี้ยังทำหน้าที่ต่อไป นะครับนะยังทำหน้าที่ต่อไปเรื่อยจนกว่าเขาจะจากโลกนี้ไป นะครับผมแค่บอกว่า คนเราเกิดมาเนี่ยมันก็มีต้องเออเอ้ยโทษมันก็ต้องจากเป็นมันก็จากตาย นะครับนะมันห้ามกันไม่ได้นะครับนะ เรารู้แค่วันเกิดอะอย่างวันที่เดือนปีเรารู้แค่เนี้ย เราไม่รู้หรอกว่าวันที่เราจะจากโลกนี้ไปจริงๆอะมันคือวันอะไร นะครับเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเรามีชีวิตอยู่เนี่ยเราอยากทำอะไรทำนะครับนะ อยากเป็นคนขับรถไฟแต่ต้องระวังให้มากกว่านี้ทำ นะครับนะทำเลยนะครับทุกคนมีอาชีพในฝันเป็นของตัวเองนะครับนะพวกคุณอยากทำอะไรทำเลยนะครับไม่ว่ากันอยากจะถ่ายรถไฟไปเรื่อยๆหรือว่าจะลองเปลี่ยนแนวไปทำเอ่อคลิปอาหารอะไรก็ว่าไปแล้วแต่พวกคุณผมไม่ได้ว่าอะไรนะครับนะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่หนึ่งนะครับนะ เรื่องที่สองนะครับ <coughs> อันนี้ก็สืบเนื่องเหมือนกันจากคลิปที่ รถพิเศษเช่นอะไรจากอุตรดิตถ์มาที่ชุมแสงนะครับนะไอตอนที่เขาเลื่อนตัวรถอะจากที่มันอยู่ไอ้ข้างเนี้ยแล้วมันหันไปทางเนี้ยกลับมาอยู่ข้างหน้านะครับเนาะ มันมีคนนึงคอมเมนต์บอกว่า อยู่ใกล้มันก็ซวยกันหมดก็คือแบบถ้าอยู่ใกล้อ่ะบางทีมันล้มอะไรมันก็ซวยเออเนี้ยมันใช่นะครับนะแต่ถ้าถามว่าผมอ่ะ อ่ะเนี่ยสมมุติว่ารถไฟจะมาเนี่ย ผมสามารถถ่ายใกล้อย่างนี้ได้หรอไม่ได้ นะครับนะขนาดวันนั้นน่ะที่ พวกพี่ๆเขามาจากแขวงอุตรดิตถ์อ่ะเขายังชวนผมไปที่เกิดเหตุอยู่เลยแต่ผมไม่ไปเพราะถ้าผมไปอ่ะ ผมถ่ายได้แต่สิ่งเดียวที่ผมจะโดนผมรู้แน่ๆคือโดนย่าด่าด้วยนะครับว่าโอ้โหทำไมมึงไปไม่บอกกูอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะ พอมาวัน น่าจะวันอาทิตย์มั้งวันเดียวกันแหละนะครับเนาะ พี่เขาก็มาจอดอยู่ที่ชุมแสงสักพักหนึ่ง นะครับและเขาก็เดินทางกลับเลยโดยที่ผมก็นึกว่าเขาจะนอนค้างคืนแล้วกลับวันจันทร์นะครับก็คือเมื่อวานเนี้ย เฮ้ยใช่เปล่าวะ เออใช่แหละ เออใช่ใช่ใช่นะครับ <laughs> บางทีจำได้ไม่ได้นะครับเนาะอันนี้เป็นเรื่องที่สองนะครับคือเราถ่ายใกล้ได้นะครับนะแต่ทางที่ดีคืออย่าแนะ ผมไม่แนะนำให้ทุกคนถ่ายใกล้นะนะครับไม่ได้แนะนำว่าโอ้โหพี่ทุกคนจะต้องถ่ายใกล้รถไฟไม่ใช่นะครับ มันมีอยู่คลิปหนึ่งอ่ะ ไม่รู้ว่าที่จังหวัดอะไรเนาะนะครับ มีผู้ชายกับผู้หญิงสองคนเนี่ย ยืนอยู่ใกล้มากเนี่ยอ่ะตรงนี้มันเป็นสะพานน่ะและข้างล่างเหมือนจะเป็นแม่น้ำนะครับนะยืนถ่ายใกล้แบบโคตรใกล้อ่ะคือเขาไม่กลัวหรอกว่าเขาจะโดนเนี่ยอ่ะ <coughs> เขาจะโดนตัวแบบผลักลงไปเนี่ยใต้รางเนี่ยอาจโดนรถไฟเหยียบได้เลยรถไฟอาจตกรางด้วย นะครับ เพราะฉะนั้นอย่าหาทำนะครับนะ เนี่ยอ่ะสมมุติว่ารถไฟมันเข้าสองรางเนี่ย ผมสามารถถ่ายตรงกลางได้ นะครับนะ ตอนแรกผมก็ไม่กล้าถ่ายหรอกนะครับนะคือคนเราอ่ะมันมีความสามารถเฉพาะตัวนะครับนะอย่างผมเนี่ยอ่ะก็ถ่ายรถไฟใกล้ๆอย่างเงี้ยได้เหมือนกันแต่ก็ต้องระวังนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่สองนะครับเนาะ เรื่องที่สาม นะครับ เอ่อ คุณป้าบัวผันนะครับรู้สึกว่าเหมือนน่าจะเผาไปแล้วคือเผาศพของคุณป้าบัวผันไปแล้วแต่ก็ ตำรวจเนี่ยก็มีการเรียกตำรวจกันเอง นะครับนะมาสอบสวนและเขาก็หาว่าไม่ได้ทำอะไรต่างๆนะครับนะถามจริงๆนะ ทำไมเวลาเกิดเหตุการณ์พวกนี้ เอาตั้งแต่ต้นปีเลยนะเป็นตำรวจตลอดเลย นะครับนะทำไมต้องเป็นตำรวจนะครับเนาะเดี๋ยวจะไปโยงเรื่องที่สี่ด้วยนะครับนะ ตำรวจอะมีหน้าที่รับใช้ประชาชนจริงนะครับแต่สิ่งที่พวกมึงทำเนี่ยมันไม่ใช่เลยนะครับมันสะเทือนวงการสีกากีมาก นะครับนะ ก็คือตำรวจอะรับสวยสติกเกอร์อะไรต่างๆนานาอะไรก็ว่าไปนะครับนะอันนี้เป็นเรื่องที่สาม นะครับ เรื่องที่สี่นะครับเนาะ รู้สึกว่าน่าจะเมื่อวันก่อนหรือว่าเมื่อวานเนี่ยนะครับที่ น่าจะจังหวัดเชียงรายนะครับ โรงเรียนแห่งหนึ่งนะครับนะมีครูเวรหนึ่งคนกำลังเฝ้าอยู่นะครับ และเป็นผู้หญิงด้วยนะครับ แล้วโดนผู้ชายเนี่ยทำร้าย ไม่รู้ว่าเสียชีวิตหรือเปล่านะนะครับแต่ได้เสียชีวิตคือทำร้ายจนเจ็บมาจนเจ็บสาหัสแล้วก็เสียชีวิตนะครับเนาะ คือตอนนี้เนี่ยก็มีการยกเลิกครูนอนเวรก็คือเป็นแบบว่าเหมือนเป็นยามอ่ะนะครับเนาะทุกที่อ่ะต้องมียามรักษาความปลอดภัยเฝ้าทั้งวันทั้งคืนอย่างเช่นอ่ะ ตัวโครงการบ้านนานาอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับก็คือมันจะเป็นบ้านสองชั้น มียามเฝ้าอยู่ตลอดเวลายี่สิบสี่ชั่วโมงอย่างเงี้ยนะครับเนาะแต่คุณครูเนี่ยก็เหมือนยามอ่ะคอยเฝ้าสังเกตการว่าจะมีใครมาขโมยมาทำร้ายอะไรหรือเปล่า นะครับนะ ตอนนี้ก็โรงเรียนแห่งแรกที่ยกเลิกเนี่ยคือโรงเรียนศรีอยุธยานะครับเนาะไม่รู้ว่าอยู่ในจังหวัดอยุธยาหรือเปล่า เป็นโรงเรียนในพระราชอุปถัมภ์นะครับนะยกเลิกครูนอนเวรนะครับเนาะ และมันมีโรงเรียนหนึ่งอ่ะในกรุงเทพอยู่แถวบางเขนนะครับติดตั้งกล้องวงจรปิดตั้งสองร้อยกว่าท่านผู้ชมโอ้โห ต้องรวยขนาดไหนอ่ะถึงจะซื้อกล้องวงจรปิดมาติดตั้งทั่วโรงเรียนอ่ะรักษาความปลอดภัยได้ดีมากขอชื่นชมนะครับเนาะตอนนี้บางโรงเรียนก็ยังไม่ยกเลิกครูนอนเวรนะครับเนาะ แต่ที่รู้เนี่ยโรงเรียนที่ยกเลิกคือโรงเรียนแรกคือโรงเรียนศรีอยุธยาในพระราชอุปถัมภ์นะครับนะ ไม่รู้อยู่ในกรุงเทพหรือว่าอยู่ในอยุธยานะครับเนาะใครรู้ก็คอมเมนต์บอกได้นะครับนะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่สี่นะครับ เรื่องที่ห้านะครับเพิ่งเกิดขึ้นนะครับนะ เจี๊ยบนะครับนะเขาชื่อ เขาชื่อหวานเจี๊ยบหรือเปล่าไม่รู้อะนะครับเนาะเป็นเน็ตไอดอลนะครับนะถ้าอ่านผิดขออภัยเนาะขอเรียกว่าเจี๊ยบเฉยๆแล้วกันนะครับเนาะ พี่เจี๊ยบเนี่ยเขาเป็นเน็ตไอดอลชื่อดังนะครับนะเป็นคนไทยนี่แหละนะครับ น่าจะถูกแฟนของเขาหรือว่าคนอื่นเนี่ยนะครับโดนยิงเสียชีวิตนะครับเนาะตอนนี้ศพเขาน่าจะอยู่ที่ ชลบุรีหรือว่านนทบุรีไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับเนาะ ก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยที่ต้องมาสูญเสียพี่เจี๊ยบไปนะครับชีวิตของพี่เขาเนี่ย ก็กำลังไปได้ด้วยดีเลยแต่นั้นมาถูกแฟนตัวเองหรือว่าเพื่อนของแฟนเนี่ย หรือว่าคนอื่นที่เขาไม่รู้จักเนี่ยมาโดนยิงนะครับจนเสียชีวิตเนาะ แล้วก็เสียอะไรวะ เสียอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับก็เสียชีวิตเหมือนกันนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ห้านะครับเนาะเรื่องที่หกแหมไม่ได้ทำมาสามวันเลยไม่รู้จะพูดเรื่องอะไรดีเรื่องที่หกนะครับ เรื่องที่หก นะครับเนาะก็ อย่างที่ผมบอกอะนะครับเนาะทุกเรื่องที่ผ่านมาเนี่ยนะครับทุกเรื่องที่ผมพูดมาเนี่ยมันเป็นความจริงล้วนๆไม่มีการโกหกนะครับใครมันจะบ้าไปเขียนแต่งเรื่องโกหกวะอ๋อ เอาใหม่นะครับเรื่องที่หกเพิ่งดูสดๆร้อนๆนะครับนะพ่อเลี้ยงนะครับนะ เอา ไขควงนะครับ ฟาดหัวลูกตัวเอง นะครับนะ อายุแค่หกขวบนะฮะเนาะ คิ้วแตกอ่ะเอ้ยไม่ใช่ หน้าผากแตกอ่ะท่านผู้ชมนะครับแล้วแม่เนี่ยก็บอกว่าหยุดอะไรอย่างเงี้ยนะครับหยุดทำสักที น้องมันโกหกอะไรอ่ะเดี๋ยวก่อนนะ เด็กมันโกหกด้วยหรอ นะครับ เด็กมันไม่เคยโกหกอย่างเช่นอ่ะ ผมมีเด็กคนหนึ่งนะครับนะประมาณหกขวบนี่แหละนะครับเขาเห็นเฮ้ยพี่นั่นหมานี่ มันจะมากัดผมหรือเปล่าถ้าเขาพูดได้อะนะครับพี่ผมก็ตอบไปว่ามันไม่กัดหรอกเนี่ยเห็นไหมเด็กมันไม่เคยโกหกนะครับนะ <coughs> บางทีอ่ะถ้าใครดูคลิปผีอ่ะนะครับนะบางคลิปเป็นเด็กตัวเล็กๆเนี่ยพูดแล้วขนลุกนะครับบางคลิปเป็นเด็กตัวเล็กๆหันไปเห็นสิ่งบางสิ่งบางอย่างเอ้า เอ้า ใครว่าใครจะบอกว่าเด็กโกหกผมผมไม่รู้นะแต่ผมเชื่อเสมอว่าเด็กอ่ะมันมีเซนส์ นะครับนะอย่างเช่นอ่ะเห็นผีเห็นวิญญาณอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหมผมพูดแล้วผมขนลุก ผมก็เคยเป็นนะครับนะแต่เพิ่งมาเป็นตอนโต นะครับนะเนี่ยโอ้โหขนลุกเลยวะนะครับนะพูดเรื่องผีนี่ขนลุกนะครับนะเด็กอ่ะมันไม่เคยโกหกหรอกมีแต่ผู้ใหญ่อ่ะที่ทำตัวไม่ดีเองคือพ่อแม่อ่ะไม่เลี้ยงดูกันให้ดีไงนะครับแล้วเอาไขควงฟาดอย่างเงี้ยเด็กมันร้องไห้เด็กมันบาดเจ็บ แทนที่จะเอาส่งโรงพยาบาลแม่ก็ไม่ช่วยเหลือเหี้ยอะไรเลยนะครับนะสงสารเด็กที่เกิดมามีพ่อแม่แบบนี้นะครับนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยฝากถึงคุณพ่อคุณแม่ทุกคนนะครับนะว่า เลิกตีลูกซะนะครับ ตีได้แต่ว่าตีให้พอดีอย่าตีเยอะจนเกินไปความรุนแรงเนี่ยนะครับการใช้ความรุนแรงเนี่ยมันไม่ใช่ทางออกนะฮะ นะครับนะมันไม่ใช่ทางออก นะครับนะ อย่าไปทำเนาะ เราให้กำเนิดเขามาแล้วนะครับนะ ตอนเป็นเด็กเขาอาจจะงองแงแบบนี้แต่พอโตมาเดี๋ยวเขาจะเข้าใจเองเขาจะเป็นในแบบของเขาอะอะพ่อแม่เนี่ยไม่มีสิ่งเอ้ยโทษพ่อแม่เนี่ยไม่ควรไปบังคับลูกอย่างเช่นโอ้โห กูมีลูกเนี่ยกูอยากให้ลูกกูเป็นทหารว่ะอย่านะครับมันกดดันไปเด็กเขาจะมีปม นะครับนะผมก็มีปมแต่ว่าบางทีมันคลายได้ไม่ได้ นะครับนะ ทุกเรื่องอ่ะที่ผ่านมาท่านผู้ชมไม่ว่าจะเป็นวันนี้หรือพรุ่งนี้หรือว่าเมื่อวานอะไรต่างๆเนี่ยทุกคนน่ะมักจะลืมนะครับนะอย่างวันนี้ร้ายพรุ่งนี้ดีเป็นต้นนะครับนะทุกคนจะลืมหมดเลยนะครับเนาะเพราะมันผ่านไปเวลามันผ่านไปผ่านไปเรื่อยๆนะครับเนาะ ก็ ฝากถึงคุณพ่อคุณแม่อีกครั้งหนึ่งว่าอย่าทำร้ายลูกนะครับนะ ถึงผมเนี่ยโอเคแหละผมยังเป็นเด็กอายุสิบเก้า เออผมเป็นเด็กอายุสิบเก้าแต่ผมก็อยากจะขอเป็นตัวแทนว่าหยุดเถอะนะครับนะ เห็นไหมครับว่าเด็กสมัยเนี้ยมันโตเร็วนะครับนะ มันโตเร็วมากจริงๆนะครับนะ โอเควันนี้ก็ มีอยู่ประมาณหกเรื่องที่จะพูดคุยอ้ออีกเรื่องหนึ่ง กันจอมพลังนะครับไปพบกับเด็กวัยรุ่น ที่รู้สึกว่าเหมือนเป็นแก๊งโจ๋อะที่จังหวัดสระแก้วนะครับนะที่เขาไป ที่เด็กห้าคนไปฆ่า ป้าบัวผันน่ะนะครับนะพอเจอปั๊บเถียงไม่ออกเลยท่านผู้ชมนะครับเงียบกริบ ตอนที่ทำอ่ะไม่คิดหรอกแหมพอเจอพี่กันกูเป็นไง หยุดนิ่งกิ๊บ เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะพี่กันจอมพลังจอมพลังจริงๆนะครับนะ โอเควันนี้ก็ มีเรื่องพูดคุยแดดเมเท่านี้นะครับรู้สึกว่าแบตจะหมดแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางรถไฟไทยกับ ฮาร์ทบีท นะครับจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆโอเคยุงกัดเยอะเลยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า